ชาจากกระดูกทับเส้นไม่มีทางหายถ้าไม่รู้เรื่องนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันหมอซันยืนดึงหายปวดได้ไม่ต้องผ่าตัดวันนี้ครับถ้าคุณมีปัญหาการปวดหลังปวดสะโพกร้าวลงขาและคุณมีการชาถูกไหมเดินมากๆแล้วคุณเริ่มอาการชาและคุณต้องนั่งคุณเดินต่อไม่ได้เดินมาแล้วขาคุณเริ่มหนักปลายมือปลายเท้าชาคุณเป็นคอเสื่อมคุณเป็นกระดูกเส้นรักษา วิธีที่ง่ายที่สุดในการรักษาการชาไม่ใช่เรื่องการวิตามินกินวิตามินบีคุณนึกภาพว่านี่คือไม่ใช่ปัญหาเลยเพราะมันเป็นการแก้ชาได้อย่างหนึ่งแต่ต้นเหตุคุณเกิดจากกระดูกเส้น สิ่งที่คุณต้องทำคืออะไรไม่ใช่กินวิตามินดีไม่ได้กินยาแก้ชาแต่คุณต้องไปกินยาแก้ปวดเส้นครับ นึกภาพว่าของท่านหมอซันหลายๆคนนะกินยาครบถูกถึงอาการแก้ปวดเส้นก็ดีขึ้นพาราคลายกล้ามเนื้อยาแก้ปวดถูกไหมแล้วก็ยาแก้ปวดเส้นประสาทซึ่งตรงนี้มันจะไปแก้ปัญหาที่ตรงจุดมากๆนึกภาพว่านอกจากนั้นฮะถ้าสมมติคุณต้องการหายไวในคนไข้ที่หมอซันต้องการการกลับมาเป็นซ้ำหรือต้องการเร่งให้อาการชาดีขึ้นหมอซันจะแนะนำครับนี่ครับ Dr. Sun Four in One เข่าข้อคอ